เรียนเชิญท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์ รับเทียนชนวนจากเจ้าที่จุดเทียนชนวนจากโคมไฟพระราชทานถวายเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน
พุทโธ สา
ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานเมื่อเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานจุดเทียนชัย
โล กุตโล วโลสังโฆ มะ ขปลาโตจะอิเทตังรัตนาตยังเอตาสานุภาเวนัสสะปะทุกขาอุปัตวาอันตรายาจนาสันตุสัพพโส ที ภาวันตุเต ตสัญจะสหัสเกปัญจสตสห
ต่อไปเป็นการจุดเทียนบูชา เทวดาประจำวันจันทร์เรียนเชิญคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ จุดเทียนบูชา
ปุญญราภังมหาเตชังวันกิติมหา
ประจำวันจันทร์นะครับ วันจันทร์มีกำลัง15
ยาสัง
วันจันทร์กำลัง 15
สัพพสัตตอิตังชาตังตังสุนันตุอาเสสโต อัตตปริตังชาตัง ปริตันตัมพนา มาเอ
จำปิตาตังวาโลมหังโสวาโสปเยสติโนเจมังอนุสรยาตตธรรมังอนุสรยาตสวากาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติธัมมังหิโวภิกขเวอนุสรตังยามภเวสติปยังวาจามปิตาตังวาโลมหังโสวาโสปเยสติโนเจธัมมังอนุสรยาตอัตสังฆังอนุสรยาตสุปฏิปานุภาเว นะสทาโสทีภวะ
กับในการนี้จะเป็นการโปรยข้าวตอกดอกไม้
ตุเตภวตุสัพพมังครังรัก
ก้าวขอกราบพัฒนาเจ้าประคุณสมเด็จได้เมตตาเป็นประธานในการโปรยข้าวตอกดอกไม้ครับ
ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
กราบพัฒนาความเคารพอย่างยิ่งควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดครับ
นุภาเว นะสทาโสทีภวะตุเตภวตุสัพพมังครังรัก
หลังจากหลวงพ่อสมเด็จแล้วเรียนเชิญ
ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ โปรยข้าวตอกดอกไม้ คุณสนธยากล่อมเปลี่ยน
ภาเว นะสทาโสท
นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร
ี ภ วันตุเต นาคาตยังกพุต
ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะเรียนเชิญนะ
นางปาปะกะ นิวารณ
เรียนเชิญโปรยข้าวตอกดอกไม้ต่อจากท่าน
ปริตาสานุภาเวนันตวาเตตังอุปัตตเวนาคาตยะกพุตานางปาปะกะนิวารณปริตาสานุภาเวนันตวา
เจ้าประคุณสมเด็จนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ แพทย์หญิงภักพิไลทวีสินครับ ท่านประธานในพิธีนะครับ แพทย์หญิงภักพิไลทวีสิน
เตสังอุปัตตเวนาคาตยะกพุตานังปาปะกะนิวารณา
ผู้ที่โปรยก็ตอกดอกไม้ประกอบด้วยเจ้าประคุณสมเด็จ
ปริตาสานุภาเว
แพทย์หญิงภักพิไล
นันตวาเตสัง
ทวีสินคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณสดิยากรมเปลี่ยน
อุปัตตเว
คุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ประเทศไทยเรามีวัดมีวังมีพระมีเจ้า มีพระมีพราหมณ์ การประกอบพิธีวันนี้ ได้มีการสาธยายทั้ง ภาคของพิธีพราหมณ์และภาคของพิธีพระ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ มีข่าวบุญให้
ทานศีลโดยเฉพาะ ในส่วน ภาวนามัยกุศล คือชำระจิต ให้สะอาดผ่องใส ทาน การให้การแบ่งปันเป็นส่วนสำคัญ ที่สำคัญที่สุดของทานก็คือ อภัยทาน ขอให้ทุกท่านได้บำเพ็ญกุศลในส่วนทานให้สมบูรณ์ ศีลก็เช่นเดียวกัน ชำระกายวาจา ให้เรียบร้อย ไม่เกี่ยวกับจิตใจ จิตใจนั้นคือ ส่วนของภาวนามัยกุศล เพราะฉะนั้น เพื่อให้ เป็นเวลาอันเป็นมงคล ที่พูดมาถึงตอนนี้ก็ต้องการอยากจะให้ ทอดเวลาไปให้ได้72 วินาที 73 วินาที ถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระพิพระสมภารเจ้าพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณประเสริฐ และ เพื่อความเป็นปฏิมงคลแก่ประเทศชาติ บ้านเมืองและ รัฐบาลและประชาชนด้วย ขอ ทุกท่าน ได้ตั้งจิตอธิษฐานรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระศาสนา พร้อมด้วยบุญกุศล ที่ ทุกท่านทุกคนได้ร่วมกันปฏิบัติบำเพ็ญ ดังกล่าวแล้วคือทั้งในส่วนทานศีลภาวนาศีลสมาธิ และปัญญารวมลงหนึ่งเดียวกันใน การ ภาวนามัยกุศลอันเป็นส่วนแห่ง บุญกุศลรวมยอดสูงสุด ขอ บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงได้ อภิบาลประทานพร ให้ ประเทศชาติพระศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ รัฐบาลและปวงชนชาวไทยของเรา แคล้วคลาดปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตราย อุปสรรคปัญหาต่างๆทั้งหมด ให้บ้านเมืองของเรา ผ่านพ้นวิกฤต ทั้งในด้าน เศรษฐกิจสังคมการเมือง ให้สามารถดำเนิน ไปสู่ ความสะอาดสว่างสงบ ให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา มีความเจริญรุ่งเรือง ในทุกๆด้าน ให้ประเทศชาติ เศรษฐกิจ บ้านเมืองของเรา ตั้งแต่ มีโควิดเข้ามา แล้วก็มีปัญหาต่างๆในเรื่องใดๆก็ตามให้สามารถผ่านพ้นไปได้ ด้วยดี และขอ ทุกท่านแคล้วคลาดปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตราย เจริญด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลที่สิ่งมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดอันประกอบชอบด้วยทำนองของธรรม ก็ขอให้ ทุกท่าน สำเร็จตรงความมุ่งมั่นปรารถนา
แด่พระสงฆ์ซึ่งเจริญพุทธมนต์อยู่ซ้ายมือของท่านนะครับ ประกอบด้วย 1. นางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม 2. คุณพิธาริมเจริญรัตน์ 3. คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ 4. ดร.สนธยากรมเปลี่ยน 5. หม่อมหลวงอุบลวดีชยางกูล 6. คุณสิริพงษ์กอมเปียน 7. คุณโชติกาอัครกิจโสภากุล 8 คุณเทวันลิปตาพันลบ 9 พลตำรวจเอกกิตตรัตน์ พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 10 นางสุพัฒน์กิจเวช 11 นางสาวเบญจมาศรุจิระวงศ์ 12 คุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง 13 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วราวุฒิติรนันท์ 14 พลตำรวจโทอำนาจไตรพจน์ 15 คุณวรวงศ์วรปัญญา 16 คุณสุรเชษฐ์ลักษมีพงศ์ 18 คุณจริยาเฮงตระกูล 18 คุณเพ็ญนภาบุญยรัตพันธ์และ 19 คุณสิทธิรัตน์รัตนคุณชัยเรียนเชิญทั้ง 19 ท่านเบื้องหน้าพระสงฆ์ครับ เราจะได้ถวายพร้อมๆกันนะครับ เรียนเชิญทุกท่านประจำด้านหน้าพระสงฆ์ตั้งแต่รูปที่ 1 เลยนะครับ โดยเจ้าหน้าที่จะได้อำนวยความสะดวกให้กับท่านนะครับ เมื่อท่านยืนพร้อมแล้วเราจะถวายพร้อมกันนะครับเป็นบุญประเภทหนึ่งความสวยงามของพิธีการความพร้อมเพรียงของการถวายร่วมกันนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้พร้อม หลวงพ่อสมเด็จท่าน ได้โปรดเมตตาให้แนวทางว่าอยากให้ทุกท่านถวายพร้อมๆกันนะ พร้อมแล้วยกของขึ้นครับ ถวายแด่พระสงฆ์พร้อมกันครับ สาธุ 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 สาธุแปลว่าดีแล้วสำเร็จแล้วประเสริฐแล้วนะครับ ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับทั้ง 19 ท่านครับเรียนเชิญท่านนั่งที่เก้าอี้ที่เดิมนะครับ
ตังชีวตุ
ลดมือลง
อติเลกวัสสตังชีวตุ อติเรกวัสสตังชีวตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุปรเมนธรรมหาราชาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรเมนธรรมหาราชวรัสสะภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
สัพพพุทธานุ ยันโตปุติยามุเลสักยานังนันติวัตโนเอวันตวังวิจโย โหหิจยาสุจยมังคะเล